แม่วันนี้ท่านอาจารย์ให้ข้อคิดชีวิตผมขนลุกขนพองเลยยันเพื่อลูก พูดสั้นๆนี่ครับแต่ว่ามันเป็นความหมายแต่ลึกซึ้งมึงแหละแกมึงแหละคนที่ข้าใจพูดไม่ใช่ก็พูดไล่คำหัวครบจอตีเดียวเลยไปไปจำจอไล่อดเนาะ ผู้ชายคือพ่อผู้หญิงคือแม่นะจัดชายลูก พ่อกับแม่นี่คู่กันโดยธรรมชาติถูกต้องในพ่อนายต้องพูดถูก มีพ่อและต้องมีแม่ครับผมคราวนี้น้องเบญจลักษณ์เป็นรูปภาพสตรี ก็ต้องรับภาระหน้าที่ความเป็นแม่ใช่ค่ะ พี่ทอง เป็นสุภาพบุรุษก็ต้องรับภาระหน้าที่เป็นพ่อครับผม <laughs> แค่นี้คนเรานี่น้องเออ น้องก็ต้องอ้าพ่อบ้านพี่ก็ต้องอ้าแม่บ้านใช่ค่ะ โบราณก็ว่าปลูกเรือนพิษจิตจนเรือนพัง แต่งงานพิษจิตจนยารัง การจะแต่งงานนี่เราต้องเหลือคนแต่ดีแต่สุด มันเห็นหน้าแต่ไม่รู้ใจพี่ทอง พี่ทองมีวิธีไหนจะแนะนำบ้างไหมคะ เอาตามโบราณ โบราณก็บอกเอาไว้ให้วันเดือนปีเกิดมันสมพงกันคือว่าเมื่อนอดกับสักครู ถ้านอดเบอร์แปดสักครูต้องเบอร์แปดต้องบิดกันลงถ้าบิดเบอร์นั้นบิดกันไม่ลง เออนายตองมันพูดก้าวลักธรรมะดีนี่หรือที่จดไปมั้งนะครับไม่ตองนะลูก ไงหรือที่จดมันเดี๋ยว โอ้แล้วมันจริงมาเนี่ย โบราณก็ว่าไงคะวันเดือนปีเกิดน้องน้องเกิดวันไรก็โทษน้องเบญจลักษณ์เกิดวันไร อาจารย์บอกว่าน้องเกิดวันอาทิตย์โอ้เกิดวันอาทิตย์เหรอคะตองง่าเนื้อคู่คนวันพฤหัส ทำไมคะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูวันครูหรือวันพฤหัสอภินับให้ฟัง อาทิตย์มิตรกับครู จันทร์จอมตรูครูกับพุธนงเยาคนวันจันทร์แต่งงานกับคนวันพุธนั้นอยู่ดีมีทุกข์อ๋อ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูกับจันทร์จอมตรูครูกับพุธนงเยาสุขเสียงว่านการรับเอา คอยวันเสาร์กินรอบวงเลยบางท่อง คนวันเสาร์เอาคนวันไหนก็ได้ไอ้ก็เอาตะ ขอบคุณมากพี่ทองถ้าคนวันพฤหัสบดีสนิท ฮัดนั่นแหละ รู้จักรินมือเก่งอ่ะโบไหม พอน้องเบญจลักษณ์ วันอาทิตย์ต้องวันนัดใจต้อง พี่ทองคนวันพฤหัสจริงเลยครับตีน้องอาจารย์ตัดร้อนนะคนเราฟังเพื่อนพูดนึงขอบคุณนึง มีแต่มีเตรียมพระพุทธเจ้าตันแบงไว้ แก้วนั้นเป็นคนเดียวว่าเขาเรียกว่าจากใบเรือเสียข้าวเกียร์รถดับพูดไรมันไม่เคยลงกับเพื่อน แล้วนายต้องเกิดวันไรลูก อาจารย์กับผมไม่อยากย้อนอดีตอ้าวทำไมเลยคะคนเรามันไม่แน่นอน ชีวิตผมค่อนข้างจะพับพี่ทองนี่แหละครับทำไมอ่ะพ่อกับแม่แยกกันตัวเอ้ย พี่ทองกับพ่อกับแม่แยกกันเลยพี่อยู่กับแม่แม่โอบอุ้มคุ้มครองดูแลรักษา พี่จำได้วันหนึ่งแม่กอดปีแล้วร้องแล้วเรา ทองเออมึงเกิดมาปับลูกเออทำไมครับมึงเกิดมาปับพอมึงไปแต่เด็กแม่ไม่ต้องมึงนุ เอา แล้วมึงโลกก้อยต้องกัน ก็พอไปเด็กแม่ไม่ต้องต้องโลกก้อย สงสัยปีนั้นมาแก้วสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดน้ำท่วมหนักจระเข้หลุดบ่อไปเยอะเดียก อย่าแถวรอกันลูกอีหน่อยใจคนเราเกิดวันไหนมันไม่สำคัญ ค่ามนุษย์มันอยู่ที่คุณงามความดีลูกเออ เมื่อเราปฏิบัติเป็นคนดีอยู่ในธรรมะวันไหนก็ดีค่ะ คณีเตอร์ตามพ่ออยู่ประจำ ว่าพ่อแม่ของเธอนั้นเป็นใคร ลูกไม่เคยได้รับคำตอบนั้นวันนี้พ่อจะบอกให้ลูกเพราะเธออายุอานามก็เป็นผู้รักผู้ใหญ่แล้ว เบญจลักษณ์นี่ไม่ใช่ถ้ามันจนคนธรรมดาลูกทำไมเหรอคะนี่คือเจ้าหญิงของนครมิถิลา เป็นเจ้าหญิงอาจารย์เป็นองค์หญิง แห่งนครมิถิลา เสด็จพ่อทรงมานามองค์ราชาแสงเพชร เสด็จแม่คือองค์ราชินีเกล็ดแก้ว อาจารย์ขาเป็นเจ้าหญิงมันน่าจะได้อยู่วัง แล้วทำไมต้องมาอยู่วัดบุญมีกำบังลูก เธอสูญเสียเสด็จแม่เมื่ออายุสามขวบ เสด็จพ่อไปเสกสมรสหรือแต่งงานไม่กับอดีตภรรยาคุณพลชื่อนางมัลลา ตอนแรกนางมัลลาเป็นคนดีลูกมีลูกติดมาจากคุณพลคนหนึ่งชื่อว่านายมีลัน แต่คุณพลนั้นไปไหนนะคะสิ้นชีวิตในสนามรบลูก สิ้นชีวิตในสนามรบแต่นำชัยชนะมาสู้นครมิถิลา ตอนแรกนางมัลลาดีนะตอนปฏิหลัง อยากจะแย่งชิงราชบัลลังก์ขององค์ยิ่ง เบญจลักษณ์ให้ลูกชายตัวเองพอนำลบนี้มาลูกเพราะเธออันตราย แล้วเสด็จพ่อของลูกตอนนี้ คงจะถูกจับกลุ่มกั้งไว้ในวังลูกแต่ไม่รู้อยู่ไหน โถ่เอ้ยพี่ทองเห็นไหม ไม่รู้ก็ทุกไปแบบนึงพ่อแม่ไม่รู้เป็นใครพอรู้ก็ทุกไปอีกแบบนึงเป็นเจ้าหญิงแท้ๆน่าจะได้อยู่วังกลับมาอยู่วัดครับเหมือนผมทำไมเลยครับผมในอดีตสืบประวัติก็ว่าเจ้าใจเหมือนกันโอ้ ไอ้นี่เจ้าใจหลกเร่งเลยอะ ก็เรามันไม่แน่ก็เออ เราประวัติเดิมมันอยู่จังหวัดพิจิตร ในบรรพบุรุษเราอันตาออกจากถ้ำมันจะเป็นเก้แต่ข้าวถ้ำมันเป็นคน อ๋อบูชาละวันแล้วกันนั้นรู้อ๋อ อาจารย์คะ ลูกจะนมัสการลาไปสืบข่าวเด็ดพ่อเพื่อมีโอกาสได้ช่วยเหลือค่ะ มันอยากนะลูกนะเธอเป็นสตรีตอนนี้นางมัลลาก็เป็นผู้สำเร็จราชการจะไปด้วยใครอะลูก มีใครบ้างไหมคะจะไปเป็นเพื่อนน้องเสี่ยงชีวิตไปสืบเสด็จพ่อใครรักฉันจริงมีบ้างไหม นึกแล้วพี่ทองไม่ทิ้งน้องเหรือทิ้งเพื่อนน้องเจ้ายิ่งพี่เจ้าใจค่ะมันไม่แน่แกเว้ยสังเกตไหมว่าครูมักใดกับครูนะสอนกันอยู่ด้วยกันหมอมักใดกับพยาบาลเราทำงานทีเดียวกันนี่เขาเจ้ายิ่งเราเจ้าใจมึงลองคิดได้ดี ก็ได้โยกได้จิตกันมันจะได้กันแต่เราไม่เคยเห็นน้ำยางไหนได้กับปลอกที่ ใครจิตกันแต่ยศแหลกเป็นยศสุดท้ายพอยางงดก็ทำเปลือยน้องเมียเขาเทออกเขาเทออกเหลือใกล้ชิดติดจอก็เรียกไอ้ขี้พลกอ้อ อย่าเตียวหล่อกันลูก พี่แก้วไม่ไปเลยครับไปแล้วกับสงสารหนุ่งยิ่ง พี่ๆทุกคนน่ะจะไปเป็นเพื่อนค่ะเสี่ยงชีวิตเพื่อความกตัญญู ขอให้ปลาคุ้มครองลูกลูกผู้กตัญญูต่อพ่อแม่ตะวันจะคุ้มครอง ถ้าเธอทำตัวได้อย่าไปแบบสตรีแต่อย่าชื่อเบญจลักษณ์จะดีที่สุด พอแนะนำได้แก่นี้ลูกนะ สาธุค่ะ พี่ทองอาจารย์อนุญาตแล้วแต่ท่านบอกว่าอย่าไปแบบสตรีทำไงดี พี่จะพลาดก็ไปณตลาดตะโกหาชุดผู้ชายมาหนึ่งชุดไม่ยากเย็นจะรีบไปรีบมาทองจะไปยังไงมอเตอร์ไซค์ก็สักคันน้ำมันก็ไม่เปลืองคุณจะขี่ยังไงรุ่น มอเตอร์ไซค์เอาที่ไหนของอาจารย์ประภาสรุ่นน้องอาจารย์ณรงค์แป๊บเดียวก็ได้ เป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่เห็นไหมโอ้ น้องรอผีแป๊บเดียวน้องนะค่ะพี่รุ่นวิ่งนี่ บักทองเอ้ยเอาไปเข็นนะเดินดีกว่าเอาของมันมี ได้แล้วรถมอเตอร์ไซค์ โอ้โห มันเข็นไปจริงละ ได้รถมอเตอร์ไซค์ อาจารย์ประภาสสีม่วง รุ่นน้องไอ้ทองยืมมา ที่ไปซื้อเสื้อผ้ารุ่นใหม่ รุ่นมาบนถนนลูกรัง แต่ไม่จ้าคงจะได้คอนกรีต ตรงนี้ก็มีให้แล้ว ขึ้นมาเลี้ยวขวาอีกไม่ช้าก็ถึงถนนใหญ่ เดินเดินเดิน รุ่นรถมอเตอร์ไซค์ ไม่นานเท่าไรก็ถึงตลาดโก เห็นหน้าแม่กากายปามีมากมาย ฮัลโหลฮัลโหลคุณเอเป็นนิ่งโอ้ ว้าวภาษาฝรั่งเลยบางดอง สวัสดีค่ะ แกดีค่ะเสื้ อผ้าตกมาใหม่ๆเยอะแยะค่ะ ชุดนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยชุดนี้อันนี้ของเด็กวัยรุ่นนะคะซื้อให้น้องบ่าวครับ เสื้อนี้เจ็ดร้อย กางเกงครับหนึ่งพันบาทค่ะ รวมแล้วหนึ่งพันเจ็ดร้อยไอ้ยะละก็ ลดไอ้สักกี่ได้ไหมครับ ลดลดลงเลยได้ไหม เจ้าเท่าไหร่ต่อรองดูดิคะขายได้ก็ขาย ทั้งหมดพันเจ็ดร้อยสักร้อยหกสิบครับ <laughs> แม่ค้าบอกมา ราคาหนึ่งพันเจ็ดร้อยเดินเดิน เอื้อย่อยปลิบปลิบมือไปหยิบมีเงินไม่พอต่อแล้วไม่ได้ โชคดี มาเจอนายก บุญส่ง ท่านมีน้ำใจให้มาแล้วอร่อย ท่านกำนันมนคนดีเข้าตะลุ อยู่ที่ตำบลนาจักนารักเหมือนกันให้แล้วอร่อย มาเจอนายกเปียว โอ้คนที่แสนดีก็ได้มาแล้วอร่อย ได้แล้วเรือป้าผู้ชายจะไม่ได้ก็รีบกลับมาโอ้มาแล้ว น้องเอ๋ย นี่เสื้อผ้าผู้ชาย สวมดูใจได้หรือไม่ขอบคุณมากค่ะ คนเรา อยากจะจีบนารีทำความดีความดีเขาไว้เขาเว้นใจ เราน่าจะได้วิวา ทองเอ๋ยทอง ทำไม นะทำไม ไปตลาดเอาไว้ก็อย่างไรเอาอาจารย์ประปาดให้ยืมมอเตอร์ไซค์แต่ตอนกลับต้องมารถใคร เห็นเดินให้มอเตอร์ไซค์อ่ะตายตายลืมรถ โอ้ยกี่ว่าเป็นแล้วไปลืมคนอื่นก็ลืมรองเท้าอ่ะ วิ่งกลับมาใหม่ใจหาย โอ้ขอบคุณ เจ้าหน้าที่เจ็ดวันอันตราย เขาเก็บไว้ให้เขาจำได้ว่ารถของใครมัวดบอกว่าที่ไม่เป็นอย่าเอามาจ่าย ต่อแต่นี้จะไม่ยืมรถใครช้ำช้ำ ช้ำสวงใน ถ้าเรื่องจะเจ็ดจะตายตะวีมีใจ ใจ โย ลงกันเลย เอื้อขึ้นเปล่านะดอก ก็มันเอาไปเข็นน่ะ